รถสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างจอดไว้ไม่ติด ขี่ไปจอดไว้ไม่ติดหรือบางทีก็ติดครับคลิปนี้มีคำตอบครับ คลิปนี้มีคำตอบติดบ้างไม่ติดบ้างครับอาการต้องดูให้จบนะครับอาคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ อันนี้มาในอาการรถ สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้าง ให้เราถอดไดสตาร์ทออกมาเช็คเลยนะครับ บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ เนี่ย ให้เราถอดไดสตาร์ทออกมาล้างมาทำความสะอาดนะครับมามาถอดดูกันเลย ว่าข้างในจะเป็นอาการแบบนี้ว่าข้างในจะเป็นยังไงครับอ่ะ ถอดน็อตสองตัวแล้วเราก็ ถอดฝาเลยครับ ถอดฝาออกมาเลย นี่นะครับรถอาการของสตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ นี่ ถอดออกมาเลยครับ ยกขึ้น นี่ นี่ครับ ไดสตาร์ทนะครับข้างใน นี่ครับอาการของไดสตาร์ทของสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ถ่านนะครับถ่านถ่านใกล้จะหมดแล้วครับหรือถ่านจะหมดแล้วครับ มันไม่มันไม่ กินหน้าหัวคอมของทุ่นไม่ ไม่เต็มที่นะครับไม่เต็มที่นะครับ อันนี้เราก็ เปลี่ยนเปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทล้างทำความสะอาดจบนะครับ นี่ครับอาการที่ ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับรถสตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ นี่ครับบางทีก็ติดบางทีไปนานๆติด บางทีจอดไว้ไม่ติดนะครับเนี่ยอาการนะครับพอถ่านนะครับถ่านไดสตาร์ทหมดนะครับ หมดนะครับจะหมดมั่งไม่หมดมั่งนะครับทีนี้เราต้องเปลี่ยนถ่านแล้ว ล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิม ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ มาดูเลยว่าถ่านเหลือน้อยไหม อันนี้เป็นของบิ๊กนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ นิสสันบิ๊กเอ็มมันจะไม่ ยุ่งยากหน่อยนะครับเพราะว่าโอโตจะเป็นโอโตยกยกลูกอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกอิสุนี้มันจะเป็นโอโต พวกอิสุโตโยจะเป็นพวกมีพวกหน้าแปลนนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าพวกไอ้ไดพวกโตโยพวกอิสุนะครับจะเป็นหน้าแปลนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันต้องเปลี่ยนพวกนี้ด้วยถ้าเป็นของพวก โตโยอิสุนะครับในนี้ถ้าเป็นของบิ๊กเอ็มมันจะมีโอโตตัวนี้ ตัวเดียวเลยครับเปลี่ยนตัวเดียวก็หาย อันนี้อาการอันนี้เปลี่ยนถ่าน ล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดหรือล้างทำความสะอาดแล้วก็ ประกอบเข้าที่เดิม ประกอบเข้าที่เดิมก็นะครับเวลาออก จบเลยนะครับ แน่น ครับ นี่ทีเอาถ่านออกนะครับ สตาร์ทดังแปะ บางทีก็อื้ออื้ออื้อนะครับเนี่ยอาการนี้ครับ เพราะถ่านตัวนี้กับตัวนี้ มันไม่ถึงนะครับไม่ถึง นะครับ มันไม่ถึงเพราะว่ามันจะมีร่องของมันยึดอยู่ นะครับ อาการเนี่ยนะครับ ถอดล้างเลยหรือล้างไม่เป็นไปหาช่างได้เลยนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างบางทีไม่ติดเลยนะครับเพราะว่า บางทีไปตลาดนี้ไม่ติดเลยอายเขานะครับ ล้างทำความสะอาดหรือ ไปหาช่างได้เลยนะครับ หรือทำเองก็ได้นะครับทำเองก็ได้คลิปที่ผม หรือให้ดูแล้วนะครับ ครับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ